คนเราเนี่ยลงทุนได้กับทุกอย่าง มากที่สุดคือสุขภาพ ธุรกิจเกี่ยวกับการแพทย์สุขภาพ เป็นธุรกิจที่กำลังมาแล้วมี growth สูงมากค่ะ อัตราการเกิดต่ำที่สุดในรอบแบบแทบจะรอบ 60 ปี แล้วก็เด็กเกิดต่ำอีกไม่เกิน 10-20 ปีเนี่ยรับประกันได้ว่าเทรนด์เนี่ยยังไงก็มา เนื่องจากว่าคนที่มีศักยภาพตอนนี้ก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุ 40-50 เนี่ยก็จะเป็น 60 70 80 ในอนาคต แต่ว่าหน้าที่ของเราคือหน้าที่ของการวางแผนทางการเงิน และวางแผนเกษียณ และวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวเอง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นภาระใครเลย มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจของอสังหา บวกกับความเชี่ยวชาญในธุรกิจของการแพทย์ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็น developer ที่น่าสนใจมาก เพราะว่าปกติอสังหาก็อสังหา การแพทย์ก็การแพทย์เขาไม่ค่อยยุ่งกัน ได้รับการร่วมมือคือการร่วมมือกันกับการ operate ของ Bangkok Healthcare Service บริษัทที่มีความชำนาญในการดูแลผู้สูงอายุแล้ว jump in อยู่ในคร่ำหวอดอยู่ในธุรกิจนี้มากว่า 23 ปี ทุกศูนย์ที่เขาเปิดมี occupancy เกิน 90% ซึ่งพอมา plug in กับ Park Esso ซึ่ง Park Esso เนี่ยเป็นอสังหาที่มีพื้นที่สีเขียวมากกว่า 30% เขาเรียกว่า perfect location เป็นจิ๊กซอว์ที่พอดีกันเลยว่าสถานที่ได้ service ที่ดี แล้วก็ condition เนี่ยมันเลิศมาก พอฟัง condition แล้วเนี่ยคือซื้อเลยห้องหรือคอนโดที่นี่เนี่ย 2,490,000 บาทใช่ไหมคะ ดาว 10% ก็แค่ 200,000 กว่าบาท อ่ะ 200,000 กว่าบาทนี่คือเป็นเงินดาว 10% แล้วนุสา ใจดีดาวให้อีก 8% เป็นการช่วยดาว ซึ่งอันนี้ฟรี อ่ะ เสร็จปุ๊บทุกอย่างเราเอาเข้าแบงค์เขาการันตี 5% 3 ปีแรก และหลังจากนั้นอีก 9 ปีเนี่ย ถ้ามี occupancy 65% ขึ้นไป ซึ่ง Bangkok Healthcare Service ทำไว้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ถ้าเราเอาทั้งหมดเลยเนี่ยที่เป็นผลตอบแทนเนี่ยกลับไปผ่อนแบงค์ 12 ปี เท่ากับว่าเราได้คอนโดนี้ฟรี โดยที่ไม่จำเป็นต้อง operate ไม่จำเป็นต้องหาลูกค้าเอง ไม่จำเป็นต้องอะไรเลย สิ่งหนึ่งเลยที่คนรุ่นหมอหรือว่า working woman แบบหมอเจอก็คืออยากกตัญญูแต่หนูไม่มีเวลา อันนี้เนี่ยคือจะบอกว่า คุณแม่จะได้มาอยู่ ซึ่งมีโซนที่เรียกว่า Senior Complex นะคะ ซึ่งจะมีนักกายภาพ มี service ที่เกี่ยวกับทางการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ยังมีทีมพยาบาล ยังมีฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ครบทั้งหมดเนี่ยในราคาเริ่มต้นเนี่ยราคา 39,000 บาท ซึ่งถามว่า 39,000 บาทที่เราจ่ายเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมาลงทุนด้วยเนี่ย คุณได้รับส่วนลดเหลือแค่ 25,000 บาท แล้วคุณยังเอา 14,000 บาทเนี่ยไปผ่อนคอนโด ซึ่งมันคือเงินจำนวนที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ในโครงการนี้คือคุณได้ asset เพิ่ม คือคุณได้เป็นเจ้าของคอนโดด้วย ที่สำคัญยังมีโครงการสำหรับวิชาชีพแพทย์ วิชาชีพหมอที่อยากจะเปิด Healthcare Center ของตัวเอง สามารถจะไม่จำเป็นต้องลงทุน เปิด Healthcare Center หรือว่าสร้างตึกอะไรเลย คุณหมอสามารถมี Co-working Space มี One Day Surgery มีห้องผ่าตัด แล้วก็มีเหมือนพื้นที่ให้เปิดคลินิก และสามารถนำผู้ป่วยของท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ได้เลย แบ่งกำไร 35% ซึ่งอันนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องคุณหมอไม่ต้อง operate เอง ไม่ต้องปวดหัว วันที่ 11 มีนานี้เรามี Open House สำหรับการให้ข้อมูลของโครงการแบบครบสำหรับตัว Park Esso นะคะ ที่สำคัญนะคะ มาจากช่องทางของหมอเนี่ยรับ Gift Voucher จากพันธมิตรในเครือ อย่าลืมนะ ต้องบอกว่ามาจากหมอของขวัญค่ะ